ดีครับผม EA นำโชคนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เรามาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะลองสร้าง EA ที่มาจากอินดี้ที่ชื่อว่า MACD นะครับ อ่าโอเคครับผมดึงเข้ามานะ ผมใช้ค่านี้เลยนะครับ สิบสอง เก้า ยี่สิบหก นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ค่าเดิมๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราจะใช้กันนะครับ ก็คงไม่ใช่เป็นแบบปกตินะ เราจะเพิ่ม Advanced เข้ามาอีกอีกอย่างคืออีกอย่างหนึ่งนะก็คือว่าอะไรครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็น MACD มันจะมีอะไรบ้างครับ Divergence ใช่ไหมครับ หรือว่าตัดขึ้นตัดลงใช่ไหมทำการเปิด buy เปิด sell นะครับ แล้วก็ Divergence แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำอะไรครับ เราจะมาเล่น MACD ที่เป็นการ peak นะครับ การ peak peak ไง peak ลงนะ เช่นยังไงครับ ตอนนี้ MACD มันออยู่มากกว่าศูนย์ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะรอเล่น buy ตอนที่ MACD เนี่ยมันย่อลงมานะครับ ย่อลงมาจนต่ำสุดปุ๊บ แล้วเราก็ทำการเปิด buy นะครับ อ่า หรือย่อต่ำสุดปุ๊บแล้วก็ทำการเปิด buy นะครับ อ่า ย่อต่ำสุดปุ๊บตรงนี้นะ ต่ำสุดเห็นไหม ลงมาลงมาแล้วก็เริ่มเรียงขึ้นปุ๊บ แสดงว่าถ้าเราได้ต่ำจนตำแหน่งที่มันต่ำสุดนะครับ แล้วก็เปิด buy แต่เงื่อนไขคือตอนที่มันต่ำสุดเนี่ยมันต้องอยู่ต่ำกว่าศูนย์นะครับ ต้องเป็น MACD เนี่ยต้องเป็นบวกบวกมากกว่าศูนย์นะครับ อืม โอเคนะครับ หรือขาลงเหมือนกันนะครับ ขาลง อ่า อย่างเงี้ยเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาย่อเทตรงนี้นะครับ แท่งนี้ก็ทำการเปิด sell นะครับ ลงมาลงมาย่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมมันย่อย่อขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ทำการ พอเราตรวจจับได้แล้วว่ามันเป็นการย่อเนี่ยเราทำการเปิด sell นะครับย่อตรงนี้ก็ sell อีกนะครับ อ่า ย่อนี้ก็ sell อีกนะครับ อ่า ย่อตรงนี้ก็ sell อีกนะครับ อ่า ซึ่งสร้างไงนะครับ ซึ่งผมเนี่ย ได้ทำไปแล้วนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เอ่อหกบล็อกเองหกบล็อกเองนะครับ ซึ่งเงื่อนไขแรกนะครับ ที่เราใช้คือคำว่า no position นะครับ คือเช็คว่ามีออเดอร์ค้างอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมเช็คก่อนว่ามีออเดอร์ค้างอยู่ แล้วผมก็ใช้บล็อก condition นะครับ ในการ ในการให้เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกเนี่ยที่เราจะเปิด buy นะ ก็คืออะไรครับ เส้น MACD เนี่ย อินดี้ที่ชื่อว่า MACD เนี่ยมากกว่า value นะครับ เท่ากับศูนย์นั่นก็คือ MACD เนี่ยมันต้องอยู่มากเหนือน้ำเนาะ เหนือน้ำที่เราเรียกกันใช่ไหม มากกว่าศูนย์ก็คือด้านบนนะครับ อืม นั่นคือขา buy นะ แล้วก็เห็นไหมผมจะใช้เหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับ MACD MACD แล้วก็ MACD นะครับ เห็นไหมผมเทียบกันเลยนะ เอ่อ เอาเป็นอันไหนก่อนเลย นะครับ จะได้เห็นง่ายๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ MACD นี่ นั่นจะทำนองนี้นะครับ อ่า สักครู่นะครับ อ่า จะเห็นว่าเนี่ย ตัวแปรสำคัญมีแค่ตรงนี้นะครับ ผมให้ว่าอะไรครับ MACD เส้น main นะครับ กับเส้น main ค่าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าผมใช้เห็นไหม candle ไอ ดี กับ candle ไอ ดี นะครับ ผมใช้คำว่า candle ไอ ดี ศูนย์ เอ่อ candle ไอ ดี หนึ่งก็น้อยกว่าศูนย์นะครับ ก็คืออะไรครับ เนี่ย สมมติ สมมติเราเปิดกราฟมา นะครับ เปิดกราฟมา อ่า เปิด เอาเปิดถึงไหนดี เปิดถึงตอนที่เป็นขาขึ้นแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ เราเปิดถึงตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันเช็คว่าตอนนี้เป็นแท่ง ไอ ดี ไอ เอ็ม ดี M MACD ศูนย์ เอ่อ MACD ปัจจุบันนะตรงนี้นะครับ เรียกว่า M A MACD ศูนย์นะครับ ย้อนหลังไปหนึ่งแท่งนะครับ candle หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ อ่า ย้อนไปอีกสองก็เป็นตรงนี้นะครับ ย้อนไปสามก็เป็นนี้สี่ห้าไล่ตามนี้นะครับ ซึ่งเราใส่ว่าอะไรครับ เราบอกว่าหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าศูนย์เนี่ยครับ ก็จะเป็นอะไรครับ แท่งที่หนึ่งเนี่ย เห็นไหมแท่งที่หนึ่งเนี่ยต้องน้อยกว่าศูนย์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันน้อยกว่าใช่ไหม แล้วผมให้เงื่อนไขต่อไปว่าแท่งที่หนึ่งเนี่ยต้องน้อยกว่าสองด้วยเห็นไหม อ่า แล้วมันเทียบดูแท่งที่หนึ่งน้อยกว่าสองไหมก็ไม่ใช่นะครับอ่าแต่ถ้าเราย้อนกลับไปถึงประมาณไหนทำย้อนกลับไปถึงประมาณสักประมาณสักไหนตรงไหนดีครับ อ่า น่าจะประมาณนี้เห็นไหมทุกคน สามแท่งนี้นะสามแท่ง มันเทียบ MACD นะครับ MACD ศูนย์เนี่ย กับหนึ่งนะหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าศูนย์อยู่แล้วเห็นไหมถ้าเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็อะไรครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็หนึ่งเนี่ยน้อยกว่าสองด้วย มันก็เลยกลายเป็น peak นะครับ ตรงนี้ก็มันก็จะมองว่าตรงนี้คือต่ำสุดนะครับ ตรงนี้เลยนะ ตรงเล็กๆนี่นะตรงนี้เล็กๆนี้เป็นต่ำสุดนะครับ นี่ก็ประมาณเปิด buy นะครับ แล้วก็ใช้เป็นตามนี้นะครับ มีแค่นี้นะครับ อ่า เราแค่ระบุ อ่า แค่นั้นจะดีเฉยๆนะครับเปิด buy นะครับ อืม เปิด buy นะครับ ซึ่งมาดูกันว่าทำงานถูกต้องไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ run ใน time frame ผม run ผมลอง backtest ใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ อ่า ปึ๊บ นะครับ อ่า ทุกคนเห็นไหมผม stop ให้ดูนะ เห็น อ่า ตรงนี้ไหนเออหรือเปล่า เนี่ย ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมที่เปิด buy ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับเห็นไหมราคา MACD มันอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็รอให้ peak ต่ำสุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิด buy อ่า เห็นไหมทุกคน นะครับ อืม มันก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการเข้าออเดอร์ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหม ลงมาลงมานะครับ ราคาลงมา ถ้าเราซูมไปดูมันจะลงมานะครับ แล้วก็พลิกขึ้นตรงนี้นะ ก็ทำงานเปิด buy ตรงนี้นะครับ อ่า แถวนี้เป็นไง ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะถ้าอยากละเอียดกว่านี้เราก็ต้องเพิ่มอะไรให้เป็นยังไง เพิ่มเพิ่ม เพิ่มไอ้ candle ไอ ดี นะครับ ให้มันมากกว่านี้นะครับ เช่นยังไงครับ อันนี้ผมใช้แค่สามแท่งเนาะ เทียบกันแท่งที่หนึ่งแท่งที่หนึ่งแท่งที่สองใช่ไหมคุณก็ลองเทียบดูว่า ถ้าจะทำทำให้มันกำไรมากกว่านี้ก็เช่นยังไงครับ เออ ให้มัน peak มากกว่านี้ใช่ไหมก็เป็น อ่า ไล่ตั้งแต่ห้าแท่งเลยนะครับ แท่งที่สามแท่งที่สี่แท่งที่ห้าเทียบกับหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงไปเลยนะครับ เรียงไปเลย ก็คือแท่งที่สามเนี่ยต้องต่ำกว่าสุด ถ้าต่ำที่สุดในทั้งแท่งที่สี่แท่งที่ห้าแท่งที่สามแท่งที่หนึ่งครับ อ่า มันก็จะ มันก็จะทำการ peak แบบจริงๆนะครับ อ่า แต่นี้ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ เห็นไหมทุกคน นี่ก็จะเป็น EA แบบ เราเรียกว่าเป็นการเทรด MACD แบบ peak นะครับ อ่า peak high peak low นะครับ อ่า ทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับ MACD peak นะครับ อ่าสวัสดีครับผม EA นำโชคครับ